สวัสดีครับ ผมนายไหวบุญมาเครือครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงอินตา ซึ่ง ได้ มีส่วนร่วมนะครับในการ บริหารจัดการโครงการขยะรีไซเคิลของโรงเรียนบ้านดงอินตา สำหรับความ เป็นไปเป็นมาแล้วก็การดำเนินการโครงการขยะรีไซเคิลของโรงเรียนบ้านดงอินตานั้น สืบเนื่องจากทาง โรงเรียนบ้านดงอินตานะครับ ได้ทำโครงการ นะครับเสนอให้กับ ทางเทศบาลตำบลบ้านเหล่า นะครับแล้วก็ได้รับงบประมาณสนับสนุน ในเรื่องของการบริหารจัดการขยะและเป็นเป้าหมายหลักของ เทศบาลตำบลบ้านเหล่าในการ ที่จะรณรงค์ ในการ ให้โรงเรียนในเขตพื้นที่ มีส่วนร่วมในการ บริหารจัดการและนำร่อง ในการให้ความรู้กับ นักเรียนเยาวชนและก็ผู้ปกครอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางภัทรกุล ไฝเครือ หัวหน้ากองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบ้านเหล่า ภายใต้การบริหารของท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเหล่านายถนอมหลวมฟอง สำหรับการจัดการขยะของตำบลบ้านเหล่า ได้เน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ โดยได้น้อมนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ที่เน้นทางสายกลาง3ด้าน คือในเรื่องของการมีเหตุผล ความพอประมาณและการมีภูมิคุ้มกัน ซึ่งในเรื่องของการ พอประมาณเนี้ยเราได้มองที่ตัวเทศบาลเป็นหลักว่า เทศบาลของเราค่อนข้างมีงบประมาณที่จะจำกัด ภายใต้บริบทที่มีอยู่ ไม่สามารถที่จะ จัดหารถหรือว่าซื้อรถหรือว่าทำเตาเผาได้ในขณะนี้ แล้วก็ภายใต้เหตุผลอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุผลสำคัญ ก็คือเทศบาลตำบลบ้านเหล่าในพื้นที่ของบ้านเหล่าเป็นพื้นที่ต้นน้ำในการที่จะหาแหล่งทิ้งเนี่ยเราไม่สามารถที่จะหาได้ ประกอบกับ ขยะในพื้นที่ของตำบลบ้านเหล่าเนี่ยเป็นขยะที่เกิดจากพฤติกรรมของบุคคล ไม่ได้เกิดจากโรงงาน แต่เป็นการ เกิดจากขยะในครัวเรือน เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะจัดการขยะในตรงนี้ก็คือการมีส่วนร่วม แล้วก็ร่วมรับผิดชอบของคนในชุมชน
ก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่เจ้าบ้านวัดโรงเรียนที่มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการขยะ ก็ทำให้หมู่บ้านประสบผลสำเร็จนะครับเนื่องจากปีที่แล้วนะครับปี54ก็เป็นปีมหามงคล ที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระชนมายุครบ7รอบ84พรรษาก็ทางหมู่บ้านนะครับก็ได้รับเลือกเป็น ชุมชนปลอดขยะ84พรรษา84ชุมชนเพื่อจะได้ครับเข้ารับรางวัล ระดับจังหวัดระดับประเทศครับแล้วพอเดือนตอนนี้นะครับก็เป็นที่ข่าวดีเจ้าบ้านน่าภาคภูมิใจตีประสบผลสำเร็จนะครับก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2ของระดับประเทศครับ ครับโดยเฉพาะปี 2554 ที่ดังได้กล่าวไปนะครับก็เจ้าบ้านภาคภูมิใจได้รับโล่รางวัลพร้อมเงินรางวัลนะครับที่ประสบผลสำเร็จในครั้งนี้นะครับก็ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับ2ก็จะได้เข้าไปรับรางวัลที่กรุงเทพนะครับโดยได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลครับ
ราษฎรในบ้านได้นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จนบ้านดงอินตาได้รับเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง เฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษา
ตัวแทนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงอินตาเนาะ เราจะมีส่วนร่วมในการกำจัดขยะในชุมชนนะเจ้าก็คือเริ่มตั้งแต่การให้บริการคนไข้นะเจ้าซึ่งเปิ้นฮ้องว่าการกำจัดขยะเนาะภายในสถานที่เนาะเริ่มจากว่าเวลาจ่ายยาให้คนไข้นะเจ้าเราจะเน้นให้คนไข้ว่า หมอจะบ่จ่ายถุงพลาสติกให้เด้อ เพื่อเป็นการลดขยะที่จะนำขยะกลับไปในบ้านเนาะแล้วก็ถ้ามารับยาประจำคราวหน้านะเจ้าให้นำถุงหิ้ว หรือว่าถุงยาเก่าเนี่ยกลับมาตัวเองจะได้บ่เป็นการจ่ายถุงพลาสติกซ้ำซ้อนไปให้นะเจ้า ส่วนบริเวณอาคารนะเจ้าพวกขยะแห้งนะเจ้าเนาะเราใช้วิธีฝังนะเจ้าอย่างกระดาษต่างๆเราจะบ่ใช้เผานะเจ้าถ้าเป็นการเผาอย่างถุงพลาสติกนะเจ้าเราจะพยายามเอาไปเผาที่อื่นที่ชุมชนจัดให้นะเจ้าเนาะ
สวัสดีเจ้าวันนี้น้องเป็นตัวแทนของวงพาณิชย์ในใจนะเจ้าชื่อนางสาวพัชรพรบุญเทพเนาะวันนี้จะมาสอน มาได้มีส่วนร่วมในโครงการคัดแยกขยะเจ้า ในชุมชนเนี่ยมีปัญหาขยะกันมากมายเนาะแล้วก็โรงเรียนบ้านดงอินตาเปิ่นก็ได้เล็งเห็นปัญหานี้เปิ่นก็เลยจัดโครงการนี้ขึ้นมาแล้วน้องร้านของน้องเขาเนี่ย ได้มีส่วนร่วมมารับซื้อขยะของโรงเรียนบ้านดงอินตานี่มีความรู้สึกยินดีเจ้าที่มีส่วนร่วมในวันนี้เจ้า นอกจากนั้นแล้วนะเจ้าน้องยังมีส่วนสำคัญในการให้ความรู้ของน้องๆในการคัดแยกขยะคัดแยกให้เป็นหมวดหมู่ได้เพิ่มมูลค่าของเงินจากขยะที่มีค่ามีราคาเนี่ยเรามาคัดแยกให้เป็นหมวดหมู่มันจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของขยะและจะเพิ่มเงินในกระเป๋าของนักเรียนให้นักเรียนได้นำเงินไปใช้ในโครงการต่างๆของทางโรงเรียนนะเจ้า